Vocabulary for people in sales and customer service ในบทนี้นะคะ ผู้เรียนก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์และสำนวนต่างๆ ที่สำคัญในการขายและบริการลูกค้านะคะ รวมถึงเรียนรู้รูปประโยคต่างๆ ที่ใช้กับคำศัพท์เหล่านี้ด้วยค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะคำแรกนะคะ แน่นอนว่าเราจะต้องรู้จักคำว่าลูกค้าก่อนค่ะ ลูกค้าในภาษาอังกฤษนะคะ หลายๆ คนอาจจะรู้จักคำว่า customer แต่จริงๆ แล้วไม่ได้มีแค่คำเดียวนะคะ มีคำว่าอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ consumer member client patron passenger end user หลายๆ คนเห็นอาจจะสงสัยว่าคำเหล่านี้ต่างกันอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกันเลยค่ะคำว่า customer นะคะ เป็นการเรียกลูกค้าแบบกลางๆนะคะ ส่วนคำว่า consumer นะคะ ก็คือผู้ที่ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคใช้แล้วหมดไปนะคะ อย่างเช่นผู้ที่ซื้อของกิน ซื้อน้ำแบบนี้นะคะ ก็จัดว่าเป็น consumer ค่ะ ส่วน member นะคะ มักจะใช้กับผู้ที่เป็นสมาชิกของคลับ อย่างเช่น sport club นะคะ เป็น club member นะคะ นอกจากนั้นนะคะ ก็อาจจะมีบางท่านนะคะ เป็น member ด้วยการซื้อสมาชิกนะคะ อย่างเช่น เราเป็นสมาชิกร้านอาหารนะคะ ได้ส่วนลดเพิ่มแบบนี้นะคะ อย่างนั้นนะคะก็จะคาบเกี่ยวกับคำศัพท์ที่เรียกว่า membership นะคะ ก็คือการสมัครสมาชิกด้วยนะคะคำต่อมานะคะคือคำว่า client client จะหมายถึงผู้ที่ใช้บริการนะคะ ไม่ได้สินค้านะคะ ตัวอย่างเช่นผู้ที่ไปปรึกษานักกฎหมายนะคะ ก็จะได้รับคำแนะนำนะคะ ก็คือเป็น client นะคะ หรือว่าถ้าเราไปดูหมอดูนะคะ เราก็จะไม่ได้อะไรกลับบ้านนะคะ นอกจากคำแนะนำหรือคำทำนาย นั่นก็จัดว่าเราเป็น client เช่นกันค่ะคำต่อมานะคะคำว่า patron นะคะ ก็จะเป็นคำศัพท์สูงนิดนึง ซึ่งเราอาจจะได้ยินบ่อยๆนะคะ เวลาที่เราไปเดินห้างสรรพสินค้านะคะ อาจจะมีคำว่าเรียนท่านผู้มีอุปการะคุณโปรดทราบนะคะ ผู้มีอุปการะคุณนะคะ ในภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า patron นั่นเองค่ะคำต่อมานะคะ passenger นะคะ ก็คือลูกค้าที่ใช้บริการของยานพาหนะนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถเมล์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถประจำทางนะคะ รถไฟหรือว่าเครื่องบินนะคะ แบบนี้นะคะก็จะเรียกว่าเป็น passenger ค่ะ ต่อมานะคะคำว่า end user นะคะ สามารถเขียนว่า end แล้วก็ hyphen user หรือว่าเขียนเป็นคำแยกกันนะคะ คือ end user นะคะ ก็คือหมายถึงว่าผู้ที่ซื้อสินค้าหรือว่าซื้อบริการนั้นไปใช้นั่นเอง พูดง่ายๆก็คือลูกค้านั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าอยู่ในวงการ Sales นะคะ ก็ต้องรู้จัก verb to sell ค่ะ ที่แปลว่าขายนะคะ ดูตัวอย่างนะคะ Our company wants us to sell more products this month นะคะ บริษัทของเรานะคะต้องการให้เราขายสินค้าเพิ่มขึ้นนะคะ SELL นะคะ แต่อีกคำหนึ่งค่ะ SALE นะคะคำนี้เป็นคำนามนะคะ แปลว่าการขายค่ะ หรือว่าแปลว่าการลดราคาก็ได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับบริบทด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันค่ะ We need to reduce the price to boost our sales นะคะ เราต้องลดราคานะคะ เพื่อกระตุ้นยอดขายสินค้า Sales ในกรณีนี้ก็คือยอดขายนั่นเองนะคะ There is a clearance sale at the department store tonight. Clearance sale ตรงนี้นะคะ ก็คือการลดสินค้านั่นเอง ส่วนคำว่า clearance sale หมายถึงลดสินค้าแบบล้างสต็อกนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็มีอีกสำนวนหนึ่งนะคะ ก็คือ to be on sale นะคะ แปลว่าลดราคาค่ะ อย่างเช่น These pair of shoes are on sale นะคะ ถ้าเกิดว่า something is on sale หรือว่า many things are on sale ก็คือหมายถึงว่าสินค้ากำลังลดราคาอยู่นั่นเองค่ะ อีกคำหนึ่งนะคะก็คือยอดขายนะคะ ในภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า sale volume คำว่า volume อาจจะแอบออกเสียงยากนิดนึงนะคะคำต่อมานะคะ to upsell นะคะ to upsell เป็นคำกริยาก็คือพยายามขายให้ลูกค้าจ่ายแพงขึ้นหรือว่าซื้อสินค้าเพิ่มขึ้นนะคะ อย่างเช่นลูกค้าซื้อ Member นะคะ Sport Club ไป 15,000 บาท การ upsell ก็คือการขายเทรนเนอร์หรือว่าการอัปเกรดให้ลูกค้าเนี่ยสามารถใช้บริการโยคะอะไรแบบนี้ได้นะคะ ก็คือการขายสินค้าเพิ่มหรือว่าการขายบริการเพิ่มจากที่ลูกค้าซื้อนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ คนที่ขายของแล้วก็หรือว่าดูแลอยู่ที่ตามร้านต่างๆนะคะ เราจะใช้คำว่า sales assistant ค่ะคำต่อมานะคะ ถ้าใครอยู่ประจำร้านนะคะ ก็จะใช้คำว่า shop assistant ค่ะ ส่วนใครที่ให้บริการ customer service นะคะ เราก็จะเรียกเขาว่า customer service agent ค่ะ อีกคำหนึ่งนะคะที่ควรรู้ก็คือคำว่า agent ซึ่งอาจจะหมายถึงหน่วยแทนนะคะ หรือว่าอาจจะหมายถึงผู้ที่ขายสินค้านั่นก็ได้ค่ะ หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นตัวแทนนั่นเองค่ะคำต่อมานะคะก็คือคำว่า campaign campaign ก็คือโครงการส่งเสริมการขายต่างๆ นั่นเองค่ะ ตัวอย่างนะคะ The new campaign should help to boost our sales volumes นะคะ ก็คือโครงการใหม่นี้น่าจะช่วยทำให้พวกเราขายได้ดียิ่งขึ้นนะคะ อีกคำหนึ่งค่ะคำว่า sales estimation ก็คือการประมาณการยอดขายนั่นเองค่ะ ผู้ที่ส่งสินค้าให้ทางร้านนะคะ เราก็จะเรียกเขาว่า supplier คำต่อมาคือการขายปลีกนะคะ ผู้ขายปลีกหรือว่าผู้ค้ารายย่อยนะคะ ในภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า retailer กริยาขายปลีกนะคะ ก็คือคำว่า retail นั่นเองค่ะคำตรงข้ามของ retail นะคะ ก็คือ verb to wholesale wholesale ก็คือขายส่งนะคะ ซึ่งในประเทศไทยนะคะ บางอย่างก็อาจจะเป็นขาย 3 ชิ้นขึ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ผู้ค้าส่งนะคะ ก็จะใช้คำว่า wholesaler ค่ะ คู่แข่งทางธุรกิจนะคะ ในภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า competitor ค่ะ แน่นอนค่ะ เวลาที่เราทำธุรกิจนะคะ เราก็ต้องหวังผลกำไรค่ะกำไรในภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือคำว่า profit นั่นเองค่ะ ในยุคที่ข้าวยากหมากแพงนะคะ หลายๆ บริษัทอาจจะต้องการ downsize นะคะ downsize ก็คือการลดขนาดบริษัทนั่นเองนะคะ We need to downsize the company to save cost นะคะ เราต้องลดขนาดบริษัทเพื่อประหยัดเงินนั่นเองค่ะ อีกคำหนึ่งนะคะที่หลาย ๆ บริษัทนะคะ โดยเฉพาะบริษัทที่ให้ความสำคัญกับลูกค้าต้องมีนะคะ ก็คือ R&D ค่ะ ย่อมาจาก Research and Development นะคะ ก็คือการทำวิจัยและการพัฒนานั่นเองค่ะ เมื่อพูดถึงบริษัทที่มีหลายสาขานะคะ เวลาพูดถึงสาขาใหญ่นะคะ ในภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า headquarter หรือว่า head office ก็ได้ค่ะ อีกคำหนึ่งนะคะที่น่าสนใจคือคำว่า quarter ซึ่งในภาษาไทยหมายถึงไตรมาสค่ะ ใน 1 ปีนะคะ ยอดขายต่างๆนะคะ อาจจะถูกแบ่งตามไตรมาสนะคะ อย่างเช่น first quarter quarter ก็คือ 1 ใน 4 นั่นหมายถึง 3 เดือนแรกนะคะ second quarter ก็คือจะเป็นเดือนเมษาพฤษภามิถุนาแบบนี้เป็นต้นค่ะ ใน 1 ปีก็จะแบ่งออกเป็น 4 ส่วนนะคะ อีกคำหนึ่งนะคะคำนี้เนี่ยหลายๆ คนออกเสียงผิดค่อนข้างบ่อยนะคะคำว่าผู้ประกอบการ ในภาษาอังกฤษใช้คำว่า entrepreneur นะคะ entrepreneur การลงทุนค่ะคำกริยาคือคำว่า invest. Our company has invested a lot in research and development นะคะ บริษัทของเราลงทุนอย่างมากในการทำวิจัยและพัฒนาค่ะ คำนามของ to invest นะคะก็คือ investment นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เวลาที่ลูกค้ามาซื้อของนะคะ เขาอาจจะมาด้วยงบประมาณของเขานะคะ ในภาษาอังกฤษก็คือคำว่า budget นั่นเองค่ะ นอกจากคำว่า budget นะคะ จะใช้กับงบประมาณของลูกค้าแล้ว ยังสามารถใช้กับงบประมาณของบริษัทได้ด้วยค่ะ ต่อมานะคะคำว่า branding branding ก็คือการสร้างตราผลิตภัณฑ์ให้ติดตลาดนั่นเองค่ะ อีกคำหนึ่งที่สำคัญนะคะ POS นะคะ ย่อมาจากคำว่า point of sale ซึ่งหมายถึงจุดที่ลูกค้าจ่ายเงิน หรือพูดง่ายๆในภาษาไทยก็คือจุดขายนั่นเองค่ะคำต่อมานะคะ รายได้นะคะจะใช้คำว่า revenue ซึ่งคำว่า income นะคะก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ว่า income ส่วนใหญ่อาจจะเป็นรายได้ส่วนบุคคลนะคะ ใบแสดงเงินรายรับนะคะในภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า income statement ค่ะ ในขณะที่บริษัทหลาย ๆ บริษัทนะคะ จะต้องมีใบที่เรียกว่างบดุลดูขาดทุนกำไรนะคะ สิ่งนั้นเรียกว่า balance sheet ค่ะ การทำธุรกรรมนะคะ เช่น การซื้อการขายต่างๆนะคะ เราจะเรียกว่า transaction ค่ะ ดูตัวอย่างกันนะคะ You can get a free gift from any transaction at the store นะคะ ก็คือเมื่อซื้อสินค้าที่ร้านนะคะ ก็จะได้รับของแถมทันทีค่ะ อีกคำหนึ่งนะคะที่ผู้ที่อยู่ในวงการธุรกิจต้องรู้ไว้นะคะ ก็คือคำว่า marketing strategies ก็คือกลยุทธ์ทางการตลาดนั่นเองนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะสามารถช่วยเพิ่มยอดขายได้เลยล่ะค่ะ อีกคำหนึ่งนะคะที่สำคัญคือคำว่า trademark คือเครื่องหมายการค้าค่ะ การที่เรานะคะนำเครื่องหมายการค้าของคนอื่นนะคะมาใช้โดยไม่ได้ขออนุญาตก็อาจจะถูกฟ้องในเรื่องของลิขสิทธิ์ได้ด้วยนะคะ เรียนรู้คำศัพท์กันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาพูดตามคำศัพท์ที่สำคัญสำคัญและต้องใช้บ่อยกันค่ะ Customer, consumer, client, end user, sale volume, campaign, competitor, profit, R&D, entrepreneur, investment, budget, point of sale, revenue, transaction, marketing strategies ศัพท์ใหม่ๆกันไปแล้วนะคะ อย่าลืมนำไปใช้กันด้วยนะคะ